เป็นยกสุดท้ายยกที่3นะครับมวย รุ่นเล็กนะครับรุ่น40
ยกสุดท้ายยกสุดท้ายฉลามขาวกับเดชกำพล ฉลามขาวเดินหน้าเข้าหา ฉลามขาว เดชกำพลไม่ต้องถอยไม่ต้องถอยมีเท่าไหร่ใส่ให้เต็มที่เลยเตะขวา มวยจะก้าวสู่อนาคตต้องไม่มีถอย ต่อยหมัดต่อยหมัดต่อยหมัดโอ้สงครามหมัดสงครามหมัดคุณมาผมไป ต่อยหมัดต่อยหมัด หมัดซ้ายหมัดขวาซ้ายขวาโอ้โห ที่ไว้ เอาต่อยหมัดโอ้โหน้ำกระเด็นเลย แทงเขาแทงเขา เตะขวา ที่ไว้ อ้าว ยังไม่ถอยยังไม่ถอย เอาฉลามขาวยังเดินหน้าเข้าหาฉลามขาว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  ยังทำอะไรไม่ได้ ฉลามขาวอย่าหลับตา <laughs> ต่อยมันต่อยมัน มีหลอกล่อมีหลอกล่อ ยั่วยั่วต่อยมันขวา ที่ไว้ ยกสามยกสุดท้ายแล้วยกสุดท้ายแล้วปีเล่นกองรัวปีเล่นกองรัว ยกสามยกสาม ที่ไว้ต่อยมัน ต่อยมัน ยังไม่ถึงยังไม่ถึงหมดยกที่สาม
ครับหมดยกที่3ครับหมดยกที่3
ไม่เบิดหรอกเบิดท่านติ
ไม่เบิดทานแล้ววันนี้เป็นการเป็นบุญบ่ได้
บอก เอาการเอางานมันเป็นมักเป็นตัวแนวนี้ ทดสอบดีดีดอก เข้าสู่พิธีการบ่ครับบัด
ครับมุมน้ำเงินครับมุมน้ำเงิน ครับในโอกาสนี้ขอขัดจังหวะนิดนึงขออนุญาตเรียนเชิญนาวาเอกวิชัยราชานนท์มอบทุนการศึกษาให้กับ นักมวยทั้งคู่ครับเรียนเชิญครับ